สวัสดีครับสำหรับช่วงนี้ก็เป็นวันว่างๆครับกับทางทีมงานพรชัยภาพยนตร์นะครับ เป็นช่วงบรรยากาศฝนรินๆนะครับ ช่วงนี้ทีมงานของเราครับทาสีครับนะครับ อยู่ที่ จอดรถนะครับ ทาสี วันนี้ทำสีจอ 16 เมตรครับนะทำสีจอ 16 เมตร ของหน่วยเล็กครับหน่วยเล็กครับนะวันนี้เราทำสีจอ 16 เมตรของหน่วยเล็กกันนะครับ หน่วยเล็กนะครับ หน่วยนี้ครับ
น้ำดื่มบริการตัวเอง
สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม นี่คือเป็นการทาสีครับ
สดๆได้เลยพี่
ไม่เป็นไรครับนี่คือการทาสี
ครับ
ยอดตัวแสดง
ครับวันตอนนี้เราอยู่กันที่นะครับพรชัยภาพยนตร์ครับ อยู่ที่ที่จอดรถนะครับโกดังครับโกดังเก็บของครับ
โกดังโจร
<laughs> โกดังเก็บของนะครับ มาดูด้านหน้าโกดังของเราครับ วันนี้ไม่ได้ออกงานครับ อยู่ครบนะครับ อยู่ครบทุกคันครับ ไม่ได้ออกงานครับ มีบรรยากาศฝนรินนิดนึง อยู่ทุ่งนานะครับ ช่วงนี้ ฝนตกครับ ฝนตกรินๆนิดนึงนะครับ วันนี้เรามาทำสีนะครับทำสี ครับ นี่ไม่ได้ออกงานครับ ช่วงนี้โกดังเก็บของเต็มครับ ของเต็มหมดนะครับ ครับ ทาสีครับ ทาสีกัน3 คนครับช่วงนี้นะครับ มีช่างแทน อาแทน
ครับ
ครับ ช่างแทน
สวัสดีครับ FC ครับ
ครับผม
เพื่อนเมืองมัน
มีอยู่
600เนี่ย
ช่างแทนมีช่องหยัง
ไอช่องแทนคนทำหนังครับ
ช่องแทนคนทำหนัง
เพจยูทูบครับ
ทาง YouTube ก็มีช่องแทนคนทำหนังนะครับ
ครับผม เดี๋ยวฝากช่องให้ไหมครับผม
ครับผมติดตามได้ทางช่องอู๊ด โหลดวันพระแล้วก็ช่องแทนคนทำหนังครับพรชัยภาพยนตร์นะครับ
ทาง TikTok ได้นะครับผม
ของที่เป็นไหน ครับไม่มีงานก็หาอะไรทำนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับไลค์นะครับ ขอบคุณครับ <laughs> วันนี้ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว อย่าลืมติดตามครับช่องอู๊ด โหลดวันพระนะครับ แล้วก็ช่องแทนคนทำหนังนะครับ กับทีมงานพรชัยภาพยนตร์ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ
แต่